แล้วก็ในพระพุทธรูปทั้งหลายเนี่ย นอกจากพระแก้วมรกตที่เป็นหยกเขียวแล้วก็ พระพุทธเทววิราชแล้วหลวงพ่อขาววัดเทพธิดารามเนี่ยก็เป็นหยก ขาวนะหินอ่อนขาว ซึ่ง มาจาก พระบรมมหาราชวังนะครับก็ได้ย้ายมาเป็นพระประธานที่วัดเทพธิดารามนะครับเห็นว่า องค์สัดส่วนสวยแล้วก็พิมพ์ลักษณะแบบล้านนานะครับมีซุ้มแล้วก็มีบุษบกถ้าพวกเราไปจะเห็นว่า วัดเทพธิดารามเนี่ยเขาเก็บของต่างๆทั้งจิตรกรรมทั้ง ลวดลายในโบสถ์ต่างๆเก็บไว้ดีมากรวมถึง สิ่งที่ผมไปถ่ายและประทับใจก็คือ นอกจากองค์พระพุทธรูปสวยก็ยังมีติ้วหรือว่าตัว นับจำนวนพระที่เข้าพิธีกรรม สวดพระปฏิโมกข์เป็นงาช้างทั้งอันนะ ติ้วนับจำนวนพระสงฆ์ที่เข้า โบสถ์นะครับ มาถึงที่เห็นอยู่วัด ท่าหลวงนะครับหลวงพ่อเพชรพิจิตรก็คือสมัยเชียงแสนนะครับจะเห็นว่าแต่ละองค์ลักษณะจะต่างกันอันนี้ก็คือเห็นว่าถ้าเชียงแสนสิงห์หนึ่งก็คือ จีวรจะเหนือราวนมนะครับ ราวนมข้างซ้ายของพระพุทธรูปนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในพระพุทธรูปที่ตอนที่ชะลอมาจากทางเหนือนะมาอยู่ที่อยุธยาเนี่ย ในรอบๆที่แถวบริเวณวัดพญาไกรนอกจากวัดพญาไกรจะมี หลวงพ่อทองคำหลวงพ่อสำริด ก็อันนี้คือวัดปริวาสก็เป็นพระพุทธรูปสุโขทัยนะครับ สุโขทัยที่ขึ้นมา แถบทางนั้นก็มีวัดลาดสิงขร พระปริวาสนะครับก็คือพระพุทธรูปสุโขทัยซึ่งอันนี้ เป็นพระเดิมแต่ว่าวัดปริวาสบูรณะ ทำฐานขึ้นใหม่นะครับกับทำ ลวดลายในโบสถ์ขึ้นใหม่คือสร้างโบสถ์ขึ้นใหม่ยังไม่ค่อยเสร็จดีนะครับก็คือองค์พระพุทธรูปคือแล้วก็ยอดพระเกศ ได้ซ่อมพวกเราเห็นว่ายอดพระเกศทำไมดูสัดส่วนคือยอดพระเกศหายไปก็เพิ่งสร้าง ในสมัยเจ้าวาดคือ องค์ปัจจุบันคือพระราชพัฒนากรนะครับหลวงพ่อสมชายเป็นผู้บูรณะ แล้วก็จากนั้นมาก็จะเห็นว่า วัดพญาไกรที่พวกเรา ฟังแต่ชื่อวัดพญาไกรแต่ไม่เห็นวัดเพราะว่าเราเกิดไม่ทันท่านรื้อวัดไปแล้วนี่คือหลวงพ่อสำริดนะครับตอนนั้นผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านเจ้าวาด วัดไผ่เงินว่า ทำไม ได้มีโอกาสไปเลือกก่อนแต่ถ้าไม่เลือกหลวงพ่อทองคำมาท่านก็เล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นหลวงพ่อทองคำอยู่ที่วิหาร หลวงพ่อสำริดองค์นี้อยู่ในโบสถ์แล้วก็องค์พระวิหารเนี่ยหลวงพ่อสุโขทัยไตรมิตรเนี่ยพอกปูนแล้วมีรอยร้าวจากไหล่ไปถึงเอวนะครับท่านก็เลยไม่เลือกก็มาเลือกหลวงพ่อสำริดที่เป็นองค์สมบูรณ์หลวงพ่อสำริดคือเป็นเงินทั้งองค์ฮะแต่องค์นี้ เนื่องจากท่านไปปิดทองก็เลยไม่เห็นว่าผิวเงินทั้งองค์เนี่ยเป็นไงก็คือน่าเสียดายคือไปปิดทองทับทั้งองค์นะครับนี่คือหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อทองคำก็คือ เป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็อยู่ที่วัดพญาไกรทั้งคู่ที่รูปที่พวกเราเห็นอยู่นี่คือผมถ่ายที่ วิหารหลังเก่าที่ยังไม่บูรณะนะครับแล้วก็ ที่จะเห็นว่า ด้านหลังจะเป็นม่านสีแดงผมขอลูดม่านสีแดงออกเพื่อจากจะให้เห็นองค์พระสัดส่วนชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะบางทีม่านสีแดงการถ่ายรูปโดยเพราะเราใช้แสงธรรมชาติเป็นปัญหามากๆก็คือ ไอ้ ม่านสีแดงจะสะท้อนเข้าไปองค์พระเยอะมาก โดยเพราะพระประธานในโบสถ์โดยเพราะพรมสีแดง ถ้าคนที่ไม่เข้าใจ พรมสีแดงก็จะสะท้อนเข้าไปพระประธาน แล้วก็อย่างหลวงพ่อทองคำนี่ข้างหลังเป็นม่านสีแดงเมื่อก่อนจะสะท้อนเข้าไปองค์พระแล้วเนื่องจากเมื่อก่อน วิหารหลวงพ่อสุโขทัยไตรมิตรนะครับ ก็คือแคบมากจะมีหน้าต่าง ทุกด้านเลย ยกเว้นด้านหลังไม่มีซ้ายขวามีหน้าต่างเปิดได้ชิดกับองค์พระ ก็คือด้านโต๊ะหมู่ก็วางของได้ไม่มากนิดเดียวนะครับก็คือวิหารเล็กไม่เหมือนปัจจุบันจะมีพื้นที่และก็มีสัดส่วน ปัจจุบันพอองค์พระ หลวงพ่อทองคำเราวางสูงเนี่ย พอดูแล้วมันจะไม่ขลังเหมือนกับเมื่อก่อนที่วางต่ำ เมื่อพอเราวางสูงพอ องค์ท่านจะดูเล็กลงเมื่อก่อนวิหารเก่าวางต่ำ พอวางต่ำปั๊บคือสายตาเรากับคนดูเนี่ยดูปั๊บจะเห็นเต็มองค์จริงๆเลย แล้วก็เอามือเข้าไป แตะถึงสมัยก่อน แต่ก็เมื่อก่อนนี้ก็ห้ามปิดทองนะครับ ก็มีเขามี สัญญาณการขโมยอะไรต่างๆมีติดอยู่รอบวิหารนะครับแล้วก็ สมัยนั้น พอเราขึ้น ไปบนวิหารนี่ก็ขึ้นกระไดนิดหนึ่งแล้วก็ไปกราบไหว้มีต่างชาติมาดูเยอะมาก ก็ มีอีกองค์หนึ่งที่มันคล้ายๆองค์หลวงพ่อสุโขทัยนอกจากวัดหงส์ รัตนารามนะครับ ก็คือผมเคยไปถ่าย ก็วัดหงส์ก็เป็นสุโขทัยแล้วก็เนื้อทองก็ไม่แพ้อันนี้องค์หลวงพ่อ ทองคำวัดไตรมิตรแล้วก็ที่อยู่ต่างวัดก็คือสิงห์บุรี วัดเสถียรวรดิต หรือว่าเมื่อก่อนชื่อวัดท่าควายก็จะมีสุโขทัย พิมพ์ทรงคล้ายๆกับ หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรแต่ว่าองค์จะเล็กกว่าแต่เป็นยุคสุโขทัยเนื้อก็จะใกล้เคียงกัน เพราะทั้งสามวัดผมเคยไปถ่ายก็ดูแล้วสวยมากนะครับก็คือยุคสุโขทัยทั้งหมดเช่นกัน หลวงพ่อสำริดจะองค์เล็กกว่าหลวงพ่อสุโขทัยทองคำไตรมิตรเนี่ยจะองค์ใหญ่กว่า แล้วก็หลวงพ่อวัดหงส์ อันนั้นก็องค์เล็กกว่าองค์เล็กกว่าหลวงพ่อสำริด วัดหงส์ฝั่งธนนะครับถ้ามีโอกาสไปดู คือพระพุทธรูปทองโบราณ องค์นี้ก็สวยมากนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแสงไม่ค่อยมีจริงๆแล้วถ้าขัดขึ้นมาก็จะเหมือนกับหลวงพ่อทองคำเนื้อเหมือนกันเปี้ยเลยเหมือนกับหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรแล้วก็ที่ผมว่า วัดท่ากวายวัดเสถียรวัฒนดิต อันนี้เนื้อจะแบบเดียวกันสามองค์เนื้อเดียวกันจะออกแบบนาคสีนาค และสิ่งที่ ลืมเล่าให้ฟังว่า ผมไปเที่ยวเชียงตุงเชียงตุงก็คือเมื่อก่อนเป็นของไทยอยู่ที่พม่านะครับ ปรากฏว่าผมไปเจอรูปหลวงพ่อทองคำยังพอกปูนอยู่ ผมได้ซื้อมา ใส่กรอบชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อทองคำผมถามว่ากรอบนี่เท่าไหร่ ซื้อเสร็จแล้วผมรีบออกจากร้านเลยไม่ต่อสักคำ ก็คือพอกปูนชัดเลยยังไม่กระเทาะเลย แต่เราดูรู้ว่าคือหลวงพ่อทองคำเพราะทั้งเกลือเงินทั้งอะไรรูปเก่าโบราณผมซื้อมาทั้งกรอบเลย ซื้อเสร็จถามคุณทิพย์ ไม่หันกลับไปเลยกลัวเขาจะทวงรูปเพราะผมซื้อกรอบไม่ได้บอกว่าซื้อรูป ซื้อกรอบ ซื้อเสร็จแล้วอยากได้มากแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่โต๊ะหมู่ผม แต่ว่าเป็นรูปขนาดโปสการ์ดนะแต่ก็เป็นโปสการ์ดที่มีความหมายมาก ที่เป็นรูปต้นฉบับจริง ก็แปลว่าคนไทยเอาไปอยู่ที่ เชียงตุงแต่แล้วตอนย้ายกลับก็คือภาพพวกนี้ไม่ได้กลับมาอยู่ที่พม่า เราไปเที่ยวเห็นก็ ช่วยนำท่านกลับประเทศไทย ก็ มาที่สุโขทัยคือวัดศรีชุมนะครับวัดศรีชุมเป็นพระประธานที่ สามารถจะปีนขึ้นไปด้านบนจะมองเห็น ว่าองค์พุทธรูปโดนล้อมนะครับแล้วก็อยู่เราใช้เลนส์กว้างนิดหนึ่งคือ15 มิล fisheye นะครับ8 ถึง 15 มิล fisheye ถ่ายขึ้นไปข้างบนแล้วก็ถ่ายออกมา แต่ละที่ครั้งที่เราไปเนี่ยหน้าท่านเปลี่ยนไปเพราะว่าเป็นพระปูนเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น พวกตะไคร่ตอนหน้าฝน มันจะจับ ที่มือที่พระไม่เหมือนกัน เราก็อยากไปเก็บให้แต่ละขั้นตอนแล้วก็แสงที่จะสวย บางครั้งไปเที่ยง ถ้าเที่ยงถ่ายองค์พระจะพอดีเพราะจะมีแสงลอดแต่ถ้าเราขึ้นข้างบนเราต้องไปช่วงเย็น จะได้พระอาทิตย์และเห็นภูเขาด้านหลังองค์พระอาจนะถ้าเราใช้เลนส์ wide angle เลนส์มุมกว้าง ได้ทั้งองค์พระได้เห็นภูเขาข้างหลังได้เห็นพระอาทิตย์ตกแสงก็แต่ละอย่างไม่เหมือนกันแล้วถ้าเราชอบถ่ายตรงนิ้วพระหัตถ์ สุโขทัยที่สวยก็คือตรงเนี้ยวัดพระอาจนะวัดศรีชุมผมจะต้องถ่ายกลางวันเพราะกลางวันแสงลอดเข้าไปตรงกลางแล้วใช้ reflect สีทอง สะท้อนไปที่องค์ พระหัตถ์มือของท่านที่สวยๆเนี่ยต้องใช้ reflect สีทองนะสะท้อนเข้าไปสีทองผสมกับ ไอตัวสีเขียวนะครับมันก็จะสวย